อัปเดตเรื่องราวข่าวสารประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ คลิปนี้เสนอตอน เมื่อเขมรอยากจัดงานแข่งกับไทย สงกรานต์ปีนี้ต่างกันราวฟ้ากับเหว หลังจากเกิดกระแสการเคลมสงกรานต์จากทางกัมพูชาหรือเขมร ที่อยากจะเป็นเจ้าของวัฒนธรรมนะครับ ในปีนี้จึงเกิดการแข่งขันขึ้นมานะครับ โดยเป็นการแข่งขันการโชว์การจัดงาน ซึ่งทางโลกออนไลน์นะครับได้มีการแชร์ภาพความตระการตาของการโชว์การจัดงานสงกรานต์ในประเทศไทยและเขมรนะครับ ซึ่งเห็นว่ามีการจัดพร้อมกัน แต่ความอลังการนั้นต่างกันราวกับฟ้ากับเหว จากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์รูปภาพและมีข้อความดังนี้ จิตหวยหารักเคยปอง กายหวยหิว วิวหวีดร้อง สูบเลือด ดูดน้อง แห้งกาย เวียนว่ายตายเกิดเป็นเปรต ซึ่งเป็นโพสต์ที่แชร์มาจากกลุ่ม Amazing World Culture Club เวอร์ชันสี่นะครับ ซึ่งผู้โพสต์ได้ใส่ข้อความไว้ว่า เขมรกรีดร้อง ไทยแค่สั่งสอนโชว์การแสดงให้เด็กน้อยเขมรได้ดูเป็นบุญตา โดยใช้โดรนบินแปรอักษรบนท้องฟ้า และก็สอดคล้องนะครับ กับอีกหนึ่งโพสต์จากทางเพจ Amazing World Culture Club เวอร์ชันสี่ ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความดังนี้ แสงแห่งความสุขสนุกสนานและแสงแห่งเดือนดับวันเดียวกัน จัดงานเหมือนกัน โชว์โดรนเหมือนกัน แต่คุณภาพคนละระดับ ประเทศไทยเปิดมหกรรมมหาสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่อลังการ หลังได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อย่างสุดอลังการไปแล้ว ไม่ว่าจะขบวนพาเหรดสี่ภาค การแสดงโดรนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัว สุดแสนจะอลังการ สว่างไสวทั่วฟ้ามหานครกรุงเทพ จนเพื่อนบ้านตะลึงไปชั่วข้ามคืน อีกฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา โดยสาวเจ้าหนึ่งผู้ไม่เคยได้ขึ้นสังเวียนสักครั้ง วันๆเอาแต่แอคท่าไปวันๆ ท่าประจำของเธอคือ ป่าฮกหนีบยอดหน้า มีภาพประกอบท้ายสุด แสดงอาการตื่นเต้นเมื่อได้เห็นการโชว์โดรนสุดอลังการ กับหิ่งห้อยบินกลางวัน วาดลวดลายวัฒนธรรมเขมร พร้อม react ทำท่าไปด้วยความภูมิใจ ในการเปิดเทศกาลมกหาสังคังติ ที่กัมพูชาคาดว่ามีการใช้โดรนจากทุนจีนถึง ห้าร้อย ตัว เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในกัมพูชามาก่อน แอดมินขอชื่นชมในการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ไทยที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในไทยและกัมพูชาไม่นึกไม่ฝันเลยว่ากัมพูชาจะทิ้งโจรชนำทเมยมาจัดเฉลิมฉลองแสดงความยินดีกับไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกกับยูเนสโก หากพบเห็นเขมรตัวไหนชูธงท่ามกลางการเล่นน้ำในไทยโปรดแจ้งตม.เพื่อส่งกลับประเทศต่อไป เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ คนแรก comment ต์ว่า เขมรอย่าลืมใช้หนี้จีนอย่างต่อเนื่องด้วยนะเดี๋ยวครั้งหน้าน่ะจะไม่มีโดรนแต่อาจจะโดนเอาได้นะ comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า ทาสสยามพยายามทำแข่งกับเจ้านายของพวกมันก็มี comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า อยากเรียกเขมรมาดูแค่โดรนน่ะก็คนละเรื่องแล้ว comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า ต้นตำรับมวยกระดอตอนโผนกิ่งเพชรได้เข็มขัดแชมป์โลกคนแรกของไทย พวกมันน่ะรู้จักหรือยัง ว่านวมอ่ะเขาใช้กันยังไง comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่าเดี๋ยวคงเอากำแพงมหัศจรรย์มาแถตามเคยกำแพงผืนเดียวเคลมทั้งจักรวาลและคือกำแพงที่ไม่ได้สร้างเองด้วยนะ comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่าเขมรเด็กเมื่อวานซืนกรี๊ดดังๆเสียมทำทีหลังเหม็นนะไม่เชื่อไปดูที่กำแพง comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า สงสัยจะช็อกกันอยู่ว่าเสียมทำได้ยังไง comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า มันไปขอพ่อจีนเอาโดรนทางทหารมาใช้อยู่พ่อจีนก็จัดให้สอนวิธีใช้ให้แต่ไม่รู้ระดับสมองกำแพงจักรวาลจะใช้โดรนแบบนี้เป็นไหมงานวิทยาศาสตร์ปีที่แล้วก็ยังขอให้เสียมไปสอนอยู่เลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากชาวเน็ต และคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรสามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้เสนอตอนเขมรหน้าแหก เมื่ออยากเคลมหมูกระทะและบอกว่าไทยไม่ใช่ original แต่เป็นเกาหลีสุดท้ายหน้าแหกที่เกาหลีไม่มีหมูกระทะ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook เกรียนเจลีก ได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่มีข้อความว่า เมื่อเขมรบอกว่าไทยก๊อปหมูกระทะจากเกาหลี ซึ่งเป็นภาพของแม่กาลเกตที่กำลังนั่งทานหมูกระทะในละครบุพเพสันนิวาส และภาพด้านล่างนะครับเป็นภาพของยูทูบเบอร์ชื่อดัง คันแลนเฮดเบอร์รี่ ซึ่งมีข้อความกำกับว่าอ่าที่เกาหลีไม่มีหมูกระทะครับ ซึ่งทางเพจนะครับก็ได้ให้ข้อความไว้อีกว่า หมูกระทะของไทยคือการดัดแปลงมาจากหมูย่างเกาหลีส่วนใหญ่ จะเป็นพวกสามชั้น แต่ในเวอร์ชั่นของไทยนั้นไม่เหมือนใครอย่างที่รู้ๆกันว่าคนไทยช่างต่อยอดดัดแปลงอยู่แล้ว และด้านทำได้ดีด้วยจนทำให้ทุกวันนี้แม้กระทั่งคนเกาหลีเองยังชอบหมูกระทะของไทย ซึ่งทางแอดมินเพจนะครับก็ได้มา comment ต์ใต้โพสต์อีกว่า กูแดกตั้งแต่หัวละ ห้าสิบเก้า บาท หลายร้านนิยมตั้งชื่อต่อท้ายด้วยคำว่าหมูย่างเกาหลี ก่อนคำว่าหมูกระทะอีก ตอนนั้นน่ะก็คิดว่าที่เกาหลีคงมีแบบนี้ แต่เวลาผ่านไปถึงได้รู้ว่าที่เกาหลีมันคนละอย่าง เผื่อหลายคนที่เป็นเด็กสงสัยว่า สมัยก่อนที่เรียกว่าหมูย่างเกาหลีกับหมูกระทะ สมัยปัจจุบันมันต่างกันไหม ตอบได้เลยว่าไม่ต่าง แต่จะมีพัฒนาก็คือ ของกินหลายอย่างมีมากกว่าเดิม อลังการกว่าเดิม น่าเข้าไปกินมากกว่าเดิม และเช่นเดียวกัน ราคาแพงขึ้นกว่าเดิมด้วย เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันนะครับ ว่าจะแสดงความคิดเห็นกับประเด็นนี้ว่าอย่างไรบ้าง คนแรกนะครับ comment ต์ว่า เท่าที่ผมจำได้ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปี ก่อนกระแสแดจังกึมดังมาก ร้านแถวบ้านหลายๆร้าน ใช้ชื่อต่อท้ายว่าหมูย่างเกาหลี แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นหมูกระทะ comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า แดกตั้งแต่ชื่อเนื้อย่างเกาหลี ที่เนื้อมันต้องร้านหมักเองเท่านั้น ขายเป็นชุดแบบนั้นเรียก original ไม่ใช่ตักเองแบบทุกวันนี้ ถัดมาครับ comment ต์ว่า สมัยเด็กแถวบ้านร้านก็ใช้ชื่อหมูย่างเกาหลีนี่แหละ ยังไม่มีคำว่าหมูกระทะ และก็ยังขายเป็นชุดๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทบ้าง แต่แม่ผมน่ะจะเรียกว่าหมูย่างเจงกิสข่าน โคตรเก่าเลย comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า รู้จักสมรักย่างเกาหลี แยกพระโขนงสูตรเด็ดน้ำจิ้มห้ารส เจ้าแรกเจ้าเดียวแวว comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า สักวันมันต้องบอกฟุตบอลเป็นของเขมร และอังกฤษมาก๊อปเอาไป ถัดมาครับ comment ต์ว่า ก๊อปปี้กับปรับเปลี่ยนนี่นะก็ต่างกันแล้ว comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า ทั้งชีวิตเข้าใจว่าหมูกระทะมาจากเกาหลีตลอด comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า ไหนเหมนบอกมีก่อนไทยไง comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า พวกเขมรมันก็มีแต่หมาย่างเขมรนั่นแหละ comment ต์ถัดมาครับ comment ต์ว่า แต่เราก็ไม่เคยเอามาเคลมว่าเป็นของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนพวกเขมรนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากชาวเน็ต และคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ